เสาร์
ว้าวเฮ้ยดูตาเขาทำสวยนะ
เหรอ
ลักษณะเขาจะคล้ายๆกัน มันก็คือแตกต่างกันตรงที่ตัวเงี้ยงเนาะ
นี่เขาอยู่ตรงแม่น้ำสวยมากเลย
วิวสวยนะเขาหากินแบบแถวน้ำไง
ใช่ Bm and Porsche
สวัสดีพี่น้องไดโนเสาร์ทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ทีเล็ก วันนี้พี่ทีเล็กจะมาทำอะไรครับ
รีวิวไดโนเสาร์
ว้าววันนี้พี่ทีเล็กจะมารีวิวไดโนเสาร์นะครับซึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้คือตัว Ichthyovenator โอ้โหวันนี้จะคุยกันรู้เรื่องไหมครับเนี่ยพี่ทีเล็ก นี่วันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์นะครับ Jurassic World Dominion นะเป็นตัว Ichthyovenator นะครับ นี่ถ้าเราดูจากลักษณะของตัวนี้นะครับจะคล้ายๆอะไรครับพี่เบม
คล้ายๆสไปโนซอรัส
เขาจะคล้ายๆสไปโนซอรัสนะนี่แต่กระโดงหลังจะไม่ค่อยเหมือนนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องก่อน นี่ดูด้านหลังครับ ว้าวนี่เป็นวิธีการเล่นนี่แล้วก็ไดโนเสาร์ตัวนี้มีเสียงนะครับนี่แล้วก็สแกนเข้าแอปพลิเคชันนี่แล้วก็อีก3ตัวด้านล่าง นี่ ว้าวไพโรแรปเตอร์นี่แล้ววันนี้พวกเราไม่ได้เห็นหมอมะกับ น้องบอเช่น้องเมลลี่ใช่ไหมครับ
จ้าครับ
เพราะว่าเขาไม่อยู่นะครับเขาไปข้างนอกกันและเราเลยมารีวิวกันเองนะครับพี่ทีเล็ก
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเอาเจ้า Ichthyovenator ออกมาจากแพ็กเกจกันเลย
ไปกันเลยบ้า
นี่เราได้แกะเจ้า Ichthyovenator ออกมาจากแพ็กเกจเต็มที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
นี่แล้วก็พี่ทีเล็กไปพักอยู่ข้างหลังแล้วนะเดี๋ยวไม่งั้นคุยกันไม่รู้เรื่องครับ
ครับ
นี่ละอันนี้เราเป็นส่วนประกอบทั้งหมดก็คือจะมีตัว
ตัว
Ichthyo นะ
ครับ
แล้วก็ตัวหาง
ครับ
นี่แล้วดูลักษณะหางเขาดิ
มันเหมือนปลาเหมือนหางปลา
เหมือนหางปลาแล้วก็ถ้าดูอย่างเงี้ยเหมือนใบไม้นะ
อืม
<laughs> เหมือนใบไม้มากเลยแล้วดูทำเป็นสีเขียวด้วยครับ นี่แล้วเดี๋ยวเรามาดูใบคู่มือก่อน
นี่
นี่ก็จะเป็นบอกส่วนประกอบแล้วก็ดึงที่สแกนเรายังไม่ได้ดึงดู
ครับ
แล้วหน้าต่อไปเป็น นี่การประกอบหางนะครับเข้าข้อ นี่เข้าข้อตูดนี่รูตูด
รูตูด
กับรูเดือยเอ้ยกับตัวเดือยนะ แล้วนี่ก็วิธีการเล่นอ๋อมีลูกลำโพงนะครับนี่เขาให้กดตรง
ใช่
อะไรเงี้ยงเหรอกระโดงหลังใช่ไหมแล้วเขาก็จะงับลงไปหรือเปล่าเนี่ย
อืม
แล้วนี่ก็เป็นรหัสผ่านนะครับ
ครับผม
3 ก้อน โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูตัวเจ้าไดโนเสาร์เดี๋ยวให้พี่เบมประกอบหางก่อนจะได้ดูสมบูรณ์หน่อยครับ
ตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้อยู่เห็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ไหมจะเป็นด้านนี้
อ๋อมันจะเข้ากันนะ อุ้ย แข็งแข็ง
ได้แล้ว
แป๊กแล้ว โอ้โห
อู้ยาวมาก
ยาวมาก นี่แล้วดูหางเขาคือแบบเหมาะกับการไปว่ายน้ำมากเลยนะ
ใช่
นี่เดี๋ยวให้ดูรายละเอียด หน้าตาก่อนครับ นี่เขาจะคล้ายๆนี่เลยเนาะสไปโนซอรัสนะครับ
ใช่
เขาเป็นไอตระกูลเดียวกันแหละเขาจากที่อาป๊าดูข้อมูลมานะเขาอยู่เป็นสกุลสไปโนซอริดนะครับเป็นไดโนเสาร์ตระกูลสไปโนซอริด ไดโนเสาร์ตัวนี้จะพบอยู่ที่ประเทศลาวนี่อยู่ที่ประเทศลาวใกล้ๆไทยเราเองแล้วก็อยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้น เมื่อประมาณ125ล้านปีก่อนเลยนะ
โห125 ล้าน
นานยาวนานมากครับแล้วก็ข้อมูลที่ป๊าดูเพิ่มเติมมาก็คือความยาวของ เนี่ยไดโนเสาร์นะตัวเนี้ย มีความยาวได้ประมาณ8 ถึง 10 เมตรเลย
ยาวมากเลยนะ
อันนี้ก็อยู่ประมาณ รถยนต์2คันต่อกัน
ยาวมาก
รถยนต์2คันต่อกันแล้วก็น้ำหนักประมาณ2 ตันครึ่ง
คือรถสองคัน
ถ้ารถคันหนึ่งมันจะมาประมาณ1,000 กว่าโลครับก็ประมาณคันครึ่งน้ำหนักของเขาอะรถยนต์1คันครึ่งนะโดยประมาณ นี่ถือว่าเป็นไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างยาวนะ
ใช่
มันยาวเพราะหางด้วยแหละเนาะ8 ถึง 10 เมตรเลยนี่แล้วลักษณะจะคล้ายๆนี่นะสไปโนซอรัส
ไป
แต่ว่าตัว เนี่ยตัวเงี้ยงกระโด่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนเพราะว่ามันจะเป็นแบบเนี่ยมี
เป็นรู
เป็นช่องด้วยมันจะถ้าเราดูอย่างเงี้ยมันจะคล้ายๆ ใบพัด ไอไม่ใช่ใบพัดเป็น ใบเรือ
อ๋อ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 
สำเภาอย่างนั้นใช่ไหม เนี่ยมันจะดูเหมือนเป็นใบเรือนะครับคล้ายๆเหมือนก่อตัวเป็นปราสาทด้วย นี่อันนี้เราให้ดูหน้าก่อนนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียด
เท่มาก ฟันอย่างนี้เลย
ไดโนเสาร์ เฮ้ยดูตาเขาทำสวยนะ
เหรอ
เหมือนมีประกายเนี่ยมีประกายสีทองครับนี่แล้วก็รูปฟันรูปปาก
อู้ สวยมาก
นี่มีลิ้นเขาจะไม่ได้กระดกออกมาเหมือนสไปโนเนาะสไปโนมันจะกระดกนะครับตัวด้านหลังพี่เบมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเปรียบเทียบ นี่ให้ดูรายละเอียดตัวก่อน
หางเขียวเหมือนอันนี้เลย
หางเขียวเขียวตองเลยครับ
บายบาย
รูปทรงนี้คือแบบเป็นนักล่าปลาเลยนะ มันสไปโนเลยนี่แขนตรงนี้ก็ขยับได้ใช่ไหมพี่เบม
ใช่นี่
ให้ดูหน่อย
อ่า
นี่แล้วหมุนขึ้นลงได้ด้วยใช่ไหมครับ โอ้ได้ยินเสียงแล้ว
อุ้ยได้ยินเสียงแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบเสียงกัน นี่รูปใบไม้
นี่มันมีจุดๆตรงนี้ด้วยนะ
มันเป็นคล้ายๆเนี่ยถ้าเราดูมันจะเหมือนคล้ายๆจระเข้นะ
เกล็ด
เป็นเพราะว่ามันแบบวงตระกูลแบบใกล้ๆเคียงกันหรือเปล่าเนาะ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบฟังเสียงกันนะครับ
ครับ
มาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเจ้า Ichthyovenator ของเจ้าตัวนี้กันดูครับมาพี่เบมกดเลยอุ้ย
อุ้ย ก็ขาก่อน
ขามันยืนยังไม่ค่อยแข็งแรงจับเขาหน่อย เดี๋ยวเอาใหม่
เอาใหม่
เดี๋ยวเริ่มใหม่ฟังเสียง
กวักบ
เสียงเดียวสั้นๆนะนี้ โอ้อันนี้ยาวเสียงที่สอง
ตอนละครึ่งมาอีกเสียงหนึ่ง
ใช่เหรอไหนขอกดใหม่
มีตอนนี้ เนี่ย
อ๋อมันก็ประมาณ3เสียงอะเนาะ
ใช่
แต่เราตอนเรากดเราต้องจับขาเขานิดนึงนะเพราะไม่งั้นตัวเขาจะ หักลงแล้วตอนที่พี่เบมกดไหนพี่เบมกดใหม่ นี่ปากเขาจะงับลงนะ
ใช่แล้วตัวเขาจะลงไปด้วย
ใช่เนี่ยตอนกดมันจะเป็นเหมือนสปริงอยู่ข้างในตัวมันจะย่อลงแล้วก็ปากจะงับลง นี่แล้วเดี๋ยวเราดูแผ่นสแกนหน่อยครับ
อุ้ย
นี่แผ่นสแกนอยู่ที่เงี่ยงตรงกระโดงหลังเลยครับ
นี่
นี่แคปรูปไปสแกนเล่นกันได้นะครับ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวเราเอาเจ้าสไปโนมาเทียบกันหน่อยครับพี่เบม นี่ โอ้โห โมเดลคนละไซส์เลยครับ
โอ้โห
อันนี้เทียบขนาดจริงไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นโมเดลเฉยๆเราแค่ให้มาดูว่าลักษณะเขาจะคล้ายๆกัน มันก็คือแตกต่างกันตรงที่ตัวเงี้ยงเนาะ
ใช่
ตัวเนี้ยมันของสไปโนอ่ะมันจะโค้งแบบไม่มีหัก ไม่มีรูอะไรเลยครับก็คือดูแบบสมบูรณ์ดีอ่ะ
อืม
แต่ของตัว Ichthyo อ่ะเขาจะเป็นอย่างนี้ เหมือนใบเรือ เนี่ยจะหักลงมาแต่หางก็จะไม่เหมือนกันนะ
ใช่
หางสไปโนจะเหมือนแบบไดโนเสาร์ปกติทั่วไปเลยแต่ว่าของ
ใช่
Ichthyo อ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนหางแบบใบพายอ่ะครับเหมือนว่ายสำหรับว่ายน้ำโดยเฉพาะเลยอ่ะแล้วนี่เขาแบบเป็นตระกูลเดียวกันกับแบบ
สไปโน
สไปโนเพราะว่าเขาหาปลาใช่ไหมครับล่าเหยื่อในน้ำอ่ะส่วนใหญ่นะ
อืม ตัวเขาคล้ายๆกันด้วย
ลักษณะคล้ายๆกันปากก็คล้ายๆกันนะเนี่ยพี่เบียร์เอามือออกก่อน เห็นไหม มันจะยื่นยาวๆเหมือนกันคล้ายๆแบบ จระเข้เนาะ
อืม
ยื่นยาวๆเหมือนกันนะครับนี่ แต่สไปโนดูแบบบึกบึนเท่กว่าเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราเอาเจ้า Ichthyovenator นะครับไปเข้าสแกนแอปพลิเคชันกันเลย
ไปกันเลย
มาเดี๋ยวเรามาเข้าแอปพลิเคชันสแกนกันเลยนี่เราเปิดแผ่นสแกนมารอแล้วครับ นี่เข้าแล้ว ที่ทีเร็กตะกี้นี่เองโอ้ที่เราใส่หน้ากากกัน มาสแกนเลยครับ โอ้สเตโกยังมาอยู่เลย ใกล้ไปใกล้ไป มาแล้ว ดูจะเป็นยังไงครับ
อู้
โอ้ยดูอย่างนี้ไม่ค่อยใหญ่นะ
ใช่
อันถ้าเทียบอย่างนี้คือสไปโนซอรัสนี้ใหญ่กว่าเยอะเลย
ใช่นี่เขาอยู่ตรงแม่น้ำสวยมากเลย
วิวสวยนะเขาหากินแบบแถวน้ำไง
ใช่
แล้วเขาเหมือนโมเดลเปียบเลยนะ
เหมือนทุกอย่าง
สีเขียวกระโดงในตัวเงี้ยงอะครับตัวหางดูหางชัดๆหน่อยครับ
อืม
อ๋อนี่เขามีกฎคำรามไหมอะพี่เบม
ไม่มีมันต้อง ลองกดอันนี้อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน มันไม่เหมือนตอนนั้น
อ๋อ อันนี้คือ
คือ
AI ใช่ไหม
ใช่
รอโหลดก่อนนะไม่รู้จะมาเปล่าเนี่ย <laughs> มาไหม ไม่มาเราไปอย่างอื่นก่อนก็ได้
โอเค
ไปที่ตัวเขา
ตัว
มีอะไรให้กดอีก โอ้นี่ไงข้อมูล
กินปลาเป็นอาหาร
กินปลากินหอยกินอะไรกินกุ้งเหรอครับส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์น้ำหมดเลย
กิน แต่น้ำหนักเขาไม่หนักนะเขาหนักแค่นี้เอง
น้ำหนักใช้วัว3ตัวนะครับนี่แล้วก็อยู่ตรงทวีปเอเชียก็คือที่ลาวที่เราบอกไป
แล้วก็
นี่ความสูงก็คือ
ไม่สูงอ่ะ
สูงกว่าคนนิดเดียวเองนะถือว่าไม่สูงเท่าไหร่ครับแต่ว่าความยาวก็จะอยู่ประมาณ
มันไม่ใหญ่
8-10 เมตรนั่นแหละเนาะ แล้วมีอะไรให้เล่นอีกตัว AI มันตะกี้เราโหลดแล้วมันไม่ออกอะเนาะ
อันนี้อีกอันหนึ่งที่แบบ
อ๋อนี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะ มาไหมอันนี้ก็ไม่มาอีก
มันเรามีรถ
ไหนเราเล่นรถดูแล้วกัน ไม่รู้เป็นโทรศัพท์มันรุ่นเก่าหรือเปล่า <laughs> โหลดไม่ค่อยมา เล่นรถไปก่อน
เล่นรถ
เดี๋ยวเราไปนี่ไปยิง Ichthyovenator
ดูซิว่าจะได้เหรียญทองหรือเปล่า ตรงนี้คือหลอดถ้าสมมติเราไม่เก็บแล้วเราขับไปเรื่อยๆน้ำมันจะ
อ๋อมันเป็นเหมือนหลอดเติมน้ำมันใช่ไหม ต้องเก็บไอเนี้ยเก็บดวง
ถ้าสมมติเราชนแล้วก็หายไปหมด
ถ้าชนน้ำมันก็ลดเหรอ แต่เราลองชนเยอะๆไหม
คะแนน ไม่
<laughs>
นี่เจอแล้ว
เจอยังอุ้ยยิงแม่นๆนะ
โดน
ไม่โดน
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 อุ้ยกระสุนจะหมดแล้ว
โดน
โดนแล้วโอ้ยยังได้เหรียญทองอ่ะ
คือถ้าสมมติว่าเรายิงไม่โดนเลย มันจะไม่รู้เป็นไงเพราะหนู
อ๋อ
อุ้ยเรามีหลายตัวแล้ว
นี่
อันนี้ของเรา
หลายตัวเลยครับ
หลายตัวมาก
โอเคก็จะมีเท่านี้เนาะเพราะว่าไหนเราลองเข้า
ใช่
AI หน่อยถ้าเกิดมันโหลดไม่ได้เราก็ ไม่รอแล้วครับ หุ้ยมาแล้วโอ้
ได้
มันต้องรอก่อนเอาโยกโยกโยก
นั่นเหรอ โย โย
มาแล้ว
เร็ว นี
โอ่้นี่เขียวปีเลย
อันนี้ออกก่อน
อันนี้ถ้าดูจากในโทรศัพท์เขาจะเขียวแบบเขียวเข้มๆเนาะถ้าตัวโมเดลเขียวเขาจะสว่างกว่า
ใช่
เขาน่าจะมีให้กดเสียงคำรามเนาะ
มันจะคำรามเองหรือเปล่า
ไม่มีเสียงเลยอ่ะ
ไม่มีเสียง
โอเคนี่แล้วก็ Ichthyovenator ก็มีเท่านี้นะครับ
ครับ
นี่วันนี้เราก็ได้รีวิวเจ้า Ichthyovenator เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
นี่เราเอาเจ้าทีเล็กกับไซโนซอรัสครับมายืนเท่ๆห้ำหั่นกันนะ เดี๋ยววันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วยังไงฝากติดตามนะครับว่าเราจะเอาไดโนเสาร์ตัวไหนมารีวิวให้ได้ดูกันอีก
ซอย
ยังไงคลิปนี้ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Bm and porsche ด้วยนะครับลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย